สวัสดีครับทุกคน มาครับ มีใครกำลังตามหา full icon กันอยู่บ้าง ใครยังมีไอคอนไม่ครบทีม หรือมีงบพอประมาณที่จะตามหา full icon นะครับ มา วันนี้มี ไอ ดี สวยครับ FC ฝากขายเนาะ มาครับ ไปดู eFootball Point เนาะ มา อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ eFootball Point อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เนาะ สามารถนำไปใช้ในซีซั่น eFootball สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ มา ไปต่อครับ เดี๋ยวจะบอกราคาท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวนะครับ ไปเข้าไปดูในทีมกันครับ มา มาดูฟีเจอร์กันก่อนเนาะ ฟีเจอร์ครับ รวมทั้งหมดร้อยกว่าตัวทุกคน ร้อยกว่าตัวนะครับ หลายๆเวอร์ชัน บางคนก็ซ้ำเนาะ รวมๆนะครับ ร้อยกว่าตัว ประมาณนี้นะครับ จัด full team ได้เลย ประมาณนี้ โอ้โห เยอะมาก ฟีเจอร์ล้นๆครับ ร้อยกว่าตัว อืม มา มาดูไอคอนครับ ไอคอนรวมนะครับ รวมประมาณ ห้าสิบสอง ตัวทุกคน ไอคอนรวมประมาณ ห้าสิบสอง ตัวนะครับ ถ้าแยกเฉพาะชื่อนักเตะก็จะได้ประมาณ สามสิบห้า ตัวครับ ประมาณ สามสิบห้า ตัวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัวท็อปๆก็มีอยู่นะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ไมเคิล โอเว่น นะครับ ลุ่มๆ ฟานบาเทน นะครับ แล้วก็เมสซี่ ล่างซื้อเนาะ ตอติครับ โรนัลโด เนย์มาร์ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า โรนัลโญ่ครับ กิก ปาร์ค ซาบี้ อิเนสตา มีหมดครับ เจอราร์ด สโค มาเตอุส แล้วก็ อลองโซ ทั้งสองล่างนะครับ มาดริดกับ อ่า ลิเวอร์พูลเนาะ ก็แฟรงค์ไลกาดนะครับ ประมาณนี้ เดวี่ก็มีทุกคน เดวี่ แล้วก็ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ เออ เออร์วิน นะครับ เอาไปยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ เออร์วิน อันเดครับ แล้วก็ มันเดนี่นะครับ เกนบาวเวอร์ครับ แล้วก็โอลิเวอร์คานเนาะ ส่วนตำนานครับ ตำนานร้อยกว่าตัวทุกคน ล้นๆนะครับ ดูเองแล้วกันเนาะ ซ้ำก็มีเยอะนะครับ ตำนานร้อยกว่าตัวเนาะ รวมๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า นะครับ คนไหนสนใจครับ Special Trainer เต็มล้นๆนะครับ ร้อยใบเนาะ ชุดแข่งครับ ชุดแข่งซื้อบาซ่ากับแมนยูนะครับ เพิ่มมาสองชุดเนาะ Manager ครับ โค้ด โค้ดล้นๆ เยอะแยะนะครับ สี่สิบเก้า ตัวซื้อเพิ่มได้ มีเงินประมาณ หกแสน จี พี เนาะ มา มาดูในทีมกันครับ ในทีมจัด สี่ สาม หนึ่ง สอง ได้ประมาณนี้เนาะ อ้าว ประมาณนี้นะครับ ฟูฟูเลย ดู ฟูฟูเลยครับ หน้าคู่ตอเลสกับลุงลุมเนาะ ท็อปท็อป แฟงไล่กาดยืนตัวรับ สี่ ยืน เอ็ม เอฟ หรือจะจัดแผนอื่นทุกคน จัดแผนอื่นนะครับ สนนราคาทุกคนครับ สนนราคา ตั้งไว้ที่ สามพัน บาทครับทุกคน สามพัน บาทนะครับ คนไหนสนใจครับ ติดต่อลิงก์ใต้คลิปนะ คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ สู้ราคาได้เท่าไหร่ก็ลิงก์เข้าไปคุยกันก่อนนะครับ ติดต่อแชทเพจ Best Thai by for Fun Channel เนาะ อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างครับ ไอ ดี นี้ผมคลีนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยน password เรียบร้อยแล้ว ทั้ง ไอ ดี และทั้งอีเมลนะครับ เปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะครับ คลีนแล้ว รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะอีเมลผมเป็นคนสมัครเอง และเปลี่ยน password เอง ตั้ง password เอง ทั้งหมด ทั้งอีเมลและ ไอ ดี เนาะ สะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ ติดต่อลิงก์แชทเพจใต้คลิปนะครับ คนไหนสนใจก็เข้าไปคุยราคากันได้ เพจ Best Thai by for Fun Channel เนาะ แล้วเจอกันครับ For Fun Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย